ก็สวัสดีครับนะฮะถึงกาลอวสานแล้วครับนะฮะเครื่องเจีย4 นิ้วของ Bosch ของผมนะฮะไม่รู้ว่ารุ่นไหนซะด้วยครับเนี่ย สติกเกอร์นี่ลบไปแล้วครับหลายปีมากนะครับจำรุ่นไม่ได้เลยครับพี่น้องปัญหาคือตัวนี้แหละครับคือจำรุ่นไม่ได้นะครับไม่รู้ว่า GWS อะไรนะครับ ปัญหาคือตัวนี้ครับผมรื้อออกมาแล้วเนี่ยฮะ ไอ้เฟืองอันนี้เขาเรียกว่าเฟืองเฉียงนะครับของผมเป็นรุ่นเฉียงนะครับในเฟืองมันเฟืองตัวเล็กนะครับมันรูดหมดแล้วครับเนี่ยมันขบกันจะรูดหมดแล้วครับด้วยระยะเวลาการใช้งานที่หลายปีแล้วนะครับนะฮะ เห็นบอกว่ามันจะต้องเปลี่ยนเป็นชุดนะครับนี่ฮะกับเฟืองใหญ่ข้างในเนี่ยฮะตัวเนี้ยเฟืองที่ตัวเล็กนี่มันขบอยู่นะครับมันขบม้วนกันอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ครับมันรูด นี่ครับฟังเสียงดูก็รู้นะครับ จะต้องทำการเปลี่ยนนะครับ เขาน่าจะขายเป็นชุดนะครับเนี่ยอันเล็กกับอันใหญ่นะครับข้างในเนี่ย กับอันเล็กตัวเนี้ยมันมีน็อตเบอร์ 10ขันล็อกหัวมันอยู่ครับ ก็ดึงนี่ออกมานะฮะ นี่ครับ ส่วนอะไรอย่างอื่นนี่ก็จะเป็นพวกแปรงถ่านนะครับ หรือว่าสปริงมันนะฮะก่อนที่ท่านจะดึงทุ่นนี้ออกมาต้องเอาแปรงถ่านนี้ออกมาก่อนนะครับอยู่ข้างนี่นะครับรุ่นนี้มันจะอยู่ข้างตัวนี้ครับออกมาสองข้างเลยคงจะต้องทำการค้นหาในอินเทอร์เน็ตในออนไลน์นะครับว่าเขามีการขายยังไงนะครับต้องเข้าไปค้นหาดูนะครับเนี่ยดูราคาเท่าไหร่ครับที่สำคัญคือผมไม่รู้รุ่นมันนะครับจำรุ่นไม่ได้นะครับผมจะต้องถอดเอาตัวนี้เฟืองใหญ่ออกมาแล้วก็ไปเทียบดูกับที่เขาขายอยู่ครับให้มันตรงรุ่นครับให้มันเหมือนกันพอใช้งานมาหลายปีมากนะครับยอมรับว่ามันก็ทนอยู่ครับเพราะมันหลายปีแล้วก่อนจะพังเนี่ยฮะ แล้วก็ มันเบานิ่มนะครับแล้วก็ที่จับมันเนี่ยมันจับถนัดมือครับของ Bosch รุ่นนี้ส่วนมากหินเจีย4 นิ้วเนี่ย Bosch เขาจะทำมาประมาณนี้นะครับตัวที่จับนี่ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับแล้วก็ยาวๆอย่างนี้นะเรามาทำการค้นหากันครับว่าจะได้อะไรยังไงนะครับ ก็หลังจากที่ผมควานหาในเน็ตนะครับเพื่อจะดูว่ารูปมันตรงกันไหมนะครับเพราะอย่างที่บอกนะครับปัญหาคือผมไม่รู้ว่ารุ่นนี้คือมันรุ่นอะไรนะครับของ Bosch เนี่ยทั้งเฟืองเล็กเฟืองใหญ่ครับรูปตรงกันครับเนี่ยฮะรูปภาพตรงกันเลยนะครับกับที่ ในร้านเขาเนี่ยฮะ ราคาก็160 บาทนะครับอันนี้ก็ขายเป็นชุดนะครับ ทั้งเฟืองเล็กเฟืองใหญ่นะครับ ค่าส่งแบบธรรมดาก็36 บาทนะครับคงจะใช่ตัวนี้แน่นอนครับเนี่ยอันนี้เฟืองเล็กนะครับอันนี้เฟืองใหญ่นะครับมี3รูนะครับ3หลุมตัวนี้ตัวสำหรับล็อกนะครับเวลาเราใบ ต่างๆออกนะครับเนี่ย ก็มันตรงกันนะครับน่าจะใช่นะครับเนี่ยตรงกันเลยนะครับ3หลุมนะครับเนี่ยฮะน่าจะใช่แน่นอนครับก็ต้องสั่งดูสเปคก่อนนะครับนี่ฮะเครื่องขัด4 นิ้วนะครับ Bosch ชุดเฟืองลูกหมู4 นิ้วนะครับหินเจียน่าจะเป็นรุ่น GWS J-1 100นะครับเนี่ยเขาก็จะระบุคุณสมบัติของมันนะครับ ซื้อเลยนะครับ เก็บปลายทางนะครับ160 บาท รวมค่าจัดส่ง36 บาทก็จะเป็น196 บาทนะครับสั่งซื้อเลยนะครับนี่ครับก็จะได้รับ ประมาณวันที่18 เมษายนถึง23 เมษายนนะครับหลังจากสั่งมาแล้วครับผมจะทำการเปลี่ยนนะครับลองมาดูกันนะว่ามันสามารถใช้งานได้ไหมนะครับ หลังจากที่สั่งไปหลายวันก็ได้มาเลยครับตอนนี้ จะทำการแกะกล่องนะครับ หลายวันนะครับก็จะได้เป็นอาทิตย์กว่าแล้วนะครับ ดูนะครับแกะเป็นตัวอย่างด้วยนะครับว่าสินค้าเป็นยังไงนะครับเพื่อเป็นหลักฐานด้วยนะครับนี่ครับเป็นรุ่นของมันเลยทีเดียวนะครับ GWS 7-100 นะครับ ผมได้มาเป็นชุดเลยนะครับก็ขายเป็นชุดเลยนะครับเนี่ยก็แพ็คเป็นอย่างนี้แหละนะ แพ็คมาเป็นชุดเลยนะครับก็คือ เฟืองเล็กเฟืองใหญ่นะครับเห็นทางร้านบอกว่าของแท้นะครับก็ต้องลองดูนะครับ ทีนี้จะ ลองเปลี่ยนกันนะครับอันดับต่อมาก็ต้องเอาเกลียวใหญ่นี้ออกนะครับแต่ว่าดูจากไอ้ลักษณะมันเนี่ยมันก็เหมือนกับจะได้อยู่นะฮะเพราะว่ามันเสียเฉพาะตัวอันเล็กแต่ว่าเขาแนะนำให้เปลี่ยนทั้งชุดนะครับเพราะว่ามันจะมีบางจุดที่ฟันเฟืองมันเนี่ยอาจจะมีรูดมีอันนั้นไปแล้วนะครับเนี่ยเขาเลยให้มาเป็นชุดนะครับแบบนี้เนี่ยครับนะฮะต้องเปลี่ยนทั้งเฟืองเล็กเฟืองใหญ่เลยนะครับเนี่ยถึงแม้ว่าจะดูจากลักษณะแล้วมันยังจะได้อยู่เพราะว่าเปลี่ยนตัวนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายนะครับเพราะว่ารุ่นนี้มันไม่มีเป็นแบบกิ๊บล็อกนะแต่กิ๊บล็อกมันจะง่ายนะครับแต่นี่มันต้องตอกแล้วนะ โอ้แน่นมากครับพี่น้อง และแล้วก็หลุดออกมาแล้วครับพี่น้อง หลุดออกมาจนได้นะครับด้วยความทุลักทุเล แล้วก็จะมาเปลี่ยนตัวใหม่นะครับทีนี้ ตัวใหม่ตัวเก่านะครับตรงรุ่นแน่นอนนะครับไม่พลาดนะครับ เราก็จะมาทำการใส่เฟืองตัวใหม่เข้าไปนะครับก็คงจะตอกเหมือนเดิมนะครับ เหลือนิดเดียวครับพี่น้อง โอเคครับเสียงดังปึ๊กนี่แสดงว่าสุดแล้วนะครับพี่น้อง ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนเฟืองตัวเล็กนะครับน็อตเบอร์10นะครับเอาน็อตเบอร์10ออกมาถอดตัวเดิมออกมานะครับสภาพเยินจริงๆนะครับ นี่คือตัวใหม่นะครับใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ล็อกด้วยน็อตเบอร์10นะครับขันให้แน่น คิดว่าแน่นแล้วนะครับลองให้มันขบกันดูนะครับ นะฮะ ขบกันดีก็ไม่มีเสียงนะฮะปกติตอนแรกที่มันเสียเนี่ย มันจะมีเสียงรูดนะครับ แต่ตอนนี้ได้รับการเปลี่ยนแล้วนะครับ ทั้งเฟืองเล็กเฟืองใหญ่นะครับเราก็จะประกอบเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็มาใช้งานจริงดูนะครับ ถ้าท่านใดใส่แปรงถ่านแล้ว ใส่แบบปกติแล้วมันใส่ยากใส่ลำบากแนะนำให้ถอดออกมาเลยครับตรงนี้ ชุดนี้ครับถอดออกมาใส่ข้างนอกก็มันจะสะดวกกว่านะครับแล้วก็เอา สปริงงอตัวนี้นะครับใส่เข้าไปนะครับนี่ครับ แล้วเราก็เอาถ่านมาใส่นะครับใส่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวนี้จะง่ายกว่านะครับท่านใดใส่แบบปกติแล้วมันใส่ยากนะครับถอดมาใส่ข้างนอกได้นะครับหมุนน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับใส่แปรงถ่านเสร็จแล้วเราจะยังไม่ปิดตัวนี้นะครับเราจะลองดูก่อนนะครับแนะนำนะครับตอนลองเฟืองนี่แนะนำจะเพิ่งใส่ใบตัดใบเจียอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับในการเปลี่ยนเฟืองเล็กเฟืองใหญ่นะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาตรงนี้ก็ไปแก้ไขดัดแปลงได้นะครับแต่สังเกตเห็นว่าของผมนี่จะไม่มีสายจากแปรงถ่านเชื่อมตัวนี้นะครับเหมือนบางท่านนะครับเพราะว่านี่มันเชื่อมถึงกันหมดนะครับเนี่ยทีนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับเสร็จสิ้นการเปลี่ยน เฟืองเล็กเฟืองใหญ่ที่มันรูดนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทุกท่านครับ